สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาเน้นแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะคะ สำหรับชุดวีนหรือสายวิ่งนะคะก็จะมีสามมีแปดมีสี่ มีหนึ่งมีศูนย์แล้วก็มี หกนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ สามกับแปดนะคะที่จริงสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็จะมีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สองนะคะ ส่วนเด่นแปดก็จะมีแปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม หก สาม เก้านะคะ แล้วก็จะเป็น หก เก้า สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปด สี่ สี่ แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ อย่าลืมนะคะ สอง เก้า สอง หก นะคะแล้วก็จะเป็น สาม หก สาม เก้า นะคะ แปด สาม ท่านใดอยากเข้าห้องไลน์นะคะอยากได้แนวทางธูปตาไข่กับสุสานนะคะอย่าลืมแอดกันเข้ามานะคะ S O D A S A นะคะ แปด แปด ศูนย์ ห้า นะคะบริการ เก้า เก้า นะคะดอเด็กเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ฝากต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า